หนูไอ อย่า จะบอก ไม่แม่จะบอกคุณครูจอย มิลินไม่ได้เป็นอะไรแต่มิลินแกล้งไม่สบายเพื่อที่จะไม่ไปโรงเรียน หนูแกล้งไม่สบายค่ะแม่จะโทรไปบอกครูจอยกับครูนุชซี่ครูนุชซี่คะมิลินสบายดีค่ะแต่มิลินแกล้งไอ อย่า <laughs> มิลินแกล้งไอค่ะ มิลินไม่ยอมไปโรงเรียนค่ะมิลินแกล้งไอ เดี๋ยวแม่จะโทรไปบอกคุณครูนุชซี่แบบนี้ เด็กหญิงณัฐพรไม่ยอมไปโรงเรียนค่ะ เป็นอะไรบีบสิว บีบสิวเหรอ ป้าเอ๋ คุณครูนุชซี่คะน้องมิลินไม่ยอมไปโรงเรียนค่ะพรุ่งนี้วันจันทร์น้องมิลินแกล้งค่ะน้องมิลินไม่ยอมไปโรงเรียนน้องมิลินไม่ได้ไอค่ะน้องมิลินแกล้งไอเพื่อที่จะไม่ไปโรงเรียน หนูไอ ไม่หนูไม่ได้ไอเดี๋ยวแม่จะเดินไปบอกคุณ